หวัดดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนะครับพบพ่อกับพ่อใหญ่สีน้ำอีกนะครับเหมือนเดิม ขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่ตามรายการพ่อใหญ่น้ำเด้อ เอ่อเว้าเรื่องนั้นเรื่องนี้ออกจอออกแจขลอกแค่แหละเรื่องฮีตเรื่องข้องเรื่องประเพณีเรื่องเปิงอีสานเฮานี่แหละครับผม เอามื้อนี้ผมสิเว้ากับพี่กับน้องครับต่อจากตอนที่แล้วภาษีอ่าน คือเรื่องภาษีอ่านเนี่ยมันจะเป็นตอนเป็นตอนอยู่นะครับผม อ่า ตอนนี้ผมสิเว้าเรื่องไฟบรรลัยกัลป์ที่เกิดขึ้นมาให้ฟัง ว่าคนที่ท่อน สามฮ่มโพธิ์ศรีเนี่ยมันซ่อนมันสิมัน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 สิท่อนตอนไหนน่ะนะ เออคือพอตายเบิดโลกมันสิเหลือสามฮ่มโพธิ์ศรีนะครับ อันไฟมาไล่กันนี่ ว่าง่ายๆว่าไฟบรรลัยกัลป์นี่มันเอ่อ ฮ้อนซ้ำใด ฮ้อนบ่นี่บ่นี่คือเหมือนนี่ครับผม แล้วมันจะฮ้อนก็ตอนเมื่อพุ่นล่ะครับพระศรีอานที่ลงมานะครับเป็นสัญญาณบอก คือไฟมาไล่กันนี่ล่ะสิท่อนคน เหลือสามฮ่มโพธิ์ศรี เนี่ย ไฟมาไล่กันตัวนี้รวมถึงไฟป่าไฟถึงฟ้า ไฟในใจในกายนะครับไฟราคะตัณหาแล้วไฟที่เกิดจากฝีมือมนุษย์นี่คือตัวใหญ่เลยแหละครับ จากระเบิดปรมาณูจากระเบิด นิวเคลียร์ จากนะครับ อาวุธมาไล่กันที่ล่างโลก แล้วก็ท่านอย่าลืมว่าไฟตัวนี้นะครับมาไล่กันตัวนี้มันมีอยู่ทุกประเทศ ทั่วโลกนี่ ประเทศใดในสิบ่มีครับอาวุธร้ายแรงแบบนี้แหละครับหมายความว่าตัวนี้ ไฟมันไล่กันนะครับ เพิ่นจิใหม่ ผู้ใดก็กลัวย่านกันเบิดครับสังหารล่างทางใดก็มีมากบัดนี้ครับ เพิ่นว่าหายตายเกลี้ยงครับแทบบ่เหลือนะครับ โลกก็ฮ้อน นอนก็บ่เต็มตาว่างหัน การไปมาบัดนี้ก็ต่างหลังครับข้าวจี้เด้อบัดนี้ฮอดยุคนั้น ดีและฮ้ายครับเห็นกันดาดดื่นบัดนี้ ตกกลางคืนหั่นนี่อยู่บ้านครับยังย่านหมู่คนเด้บัดนี้ สมัยปืนปล้นสมัยครับโจรญาติแย่งเด้บาดเนี่ย เออ แย่งเขตบ้านครับอาคารมองอยู่พี่น้องเอ้ยคนที่สู่บูนาเอ่อด่ากันว่าซั่นอีพอเราว่า ฮอดวังหันบัดนี้ เออจักคนดีคนสัวแล้วว่า ขั้วได้ผ้าตีขามุนมีแล้วครับ เพิ่นจังสี่เมื่อโลกลบสลายบัดนั่นแหละครับผมเออคนสัตว์ตายใหญ่น้ำพุ่มพื้นโอ้ย จากอีหยังต่ออีหยังเนี่ย อ่าเน่าเหม็นไป เออภาษีอ่านจะลงมาเพิ่นก็ปล่อยฝนนะ ฝนแสนหาลงมาก่อนมาล้างโลกกับต่างๆให้มันสะอาดสะอาด เพิ่นก็มาโฮมบัดมาเข้านี่แหละครับผม มาเต้าพวกสามฮ่มโพธิ์ศรีนี่ละ ซุ่มนี่ละ ในจำนวนนั้น อีพอแล้วว่าพระศรีอริยเมตไตรโยสิลงมาหัน มาในคนซุ่มนี้ซุ่มที่เหลือเนี่ยเพราะว่ามีแต่คนบุญเบิด บ่ฮู้จัก ญาติทิ้งบ่ฮู้จักอยากได้ของเพิ่นบ่ฮู้จักตัวบ่ฮู้จักต้มบ่ฮู้จักหลอกสวดแต่มนต์ ภาวนาอยากพ้อแต่พระศรีอริยเมตไตรโย นั่นล่ะเพิ่นเลยเปรียบเทียบไว้อีพอแล้วว่า ผมเคยถามเพิ่นสามฮ่มโพธิ์ศรีเนี่ยมันจังได๋พ่อใหญ่ไปอีพอ <laughs> มันก็สิใส่ฮ่มโพธิ์ศรีหนึ่งของลาวแล้วว่าห้วยบรรจุคนได้สามประเทศพุ่นแล้วว่า ต้นมันน่ะ โอ้มันเป็นแนวนี้ว่าสามโพธิ์ศรีก็สามฮ่มโพธิ์ศรีเปรียบเทียบไว้บัดนี้คนนะ ที่เหลือนั่นเหลือจากไฟบรรลัยกัลป์ มันสิมีอยู่ผู้หนึ่งที่เป็นผู้เรียกว่าบุญสูงสุดเลย ข้าเจ้ามอบให้เป็นผู้นำเป็นผู้นำเนี่ยหมายความว่าคันที่บ้านเขาเอื้นกับสมัยว่าเอ่อเป็นพระเจ้าแผ่นดินเป็นอันนี้แหละครับเออ มาโฮมเมืองทั้งหลายเอ่อมาก่อแปลง ขึ้นเป็นเมืองชื่อว่าเจคะคะวดีนี่เมืองที่เหลือขึ้นใหม่นี่เมืองเจคะคะวดี เด้อ อันนี้ฟังมา อย่าเชื่อได้บอกให้ฟังนี่นะครับใส่พินิจพิจารณาเบิ่งอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลพ่อใหญ่ศรีน้ำนี่ล่ะ กับอีพอผมอีพอเราเชื่อล้านเปอร์เซ็นต์ไรพุ่นนี้ แต่ว่าเราตายเพราะทรมาน ทุกคืนเราสิสวดมนต์ เมืองที่โฮมโฮมไว้ครับสามฮ่มโพธิ์ศรีนะชื่อว่าคะคะวดีนะครับเจคะวดี บาดนี้ผู้เป็นใหญ่นั่นครับเพิ่นชื่อว่าท้าวมหาศาล เด้อ เนี่ยท้าวมหาศาล แม่เพิ่นนี่ครับหรือว่าเมียเพิ่นเนี่ยชื่อว่านางเกส ราพามณี นะ อันนี้ถือว่าเป็นพ่อเป็นแม่พระศรีอริยเมตไตรโยครับผม เพิ่นก็เล็งเบิ่งแล้วว่าคนเหลือเท่านี้เพิ่นลงมาจุติระบาด มาเกิดนี่ละนี่แหละครับอยู่เมืองเพิ่นชื่อว่าเจคะวดี พ่อแม่เนี่ยเพิ่นก็ชื่อคือผมบอกนั่นแหละครับท้าวมหาศาลนะครับ พระมารดาก็ชื่อว่านางเกสราพามณีนี่แหละครับเพิ่นก็ลงมาผ้าพีผ้าน้องเพิ่นสร้างแปลงเมืองบ้านเจริญรุ่งเรือง มีแต่คนบุญนี่แหละเพิ่นคัดนะครับคัดไปแล้วเพิ่นก็ลงมาต่อบาดนี่เรื่องของเรื่องว่าจะเท็จจริงประการใดนี่ก็ ฟังไว้ แต่ว่ามันแม่นอยู่เด้อที่ว่าว่ามาอยู่นี่ก็อีพอแล้วว่าถ้าเบิ่งเด้อ ไฟบรรลัยกัลป์เนี่ยมันสิเกิดขึ้นจากทุกมุมโลกว่าซั่นผมก็บ่เข้าใจที่แรกก็ได้ นะครับ จากหันบัดที่นี่ พ่อเบิดยุคเพิ่นเจริญสูงสุด นะครับ เจริญสูงสุด ความตายมาถึงเนี่ยบาดตายจังไดบาด โลกเพิ่นภาษีอ่านนี่การตายนะครับบ่เจ็บบ่ป่วย นะครับบ่ไข้บ่หนาวบ่มีโรคมะเร็งบ่มีโรคตับโรคปอดไม่มีบ่มีโรคโควิดโควิด โรคภาคโรคหาบ่มี เฒ่าตายเหี่ยวไปซื่อนี่คือดอกบัวตากแดดนี่ครับผม เหี่ยวลงเหี่ยวลงหลับไปเลย เอ่อแล้วก็มีจุดเดียวกันไปถ่ายอยู่พูนพวกมันนี่ตายไปแล้วครับสิไปปูว่าอยู่พุ่นล่ะครับสวรรค์เอ่อสันดุสิต เรียบร้อยเบิดมองเพิ่นลงมาล่ะเพิ่นก็พา เอ่อบอกยังไงไทบ้านเฮาเอิ้นว่าสมาชิกเพิ่นล่ะ ซุ่มนี่ครับมีบุญหลายๆเลยกลับไปพุ่น ไปอยู่ที่สวรรค์สันดุสิต พร้อมกันเบิดนั่นแหละครับผมยุคนั้นเด้ พ่อพร้อมกันไปเบิดนี่ครับคนอยู่ในพื้นโลกนั่นแหละจังเป็นยุคล่างโลกแท้ ยุคภาษีอะไรเมตโยพาขึ้นไปแล้ว ไม่มีมนุษย์ที่เหลืออยู่เพราะว่าบ่มีคนบาป มีแต่คนบุญเบิดในยุคภาษีอ่านกระสันเพิ่นที่ว่าไปไสมาไสเหาะเหินเดินอากาศ ไปไสมาไสนี่ครับ บ่ได้ย่างอยากหยังพาเขาเกิดเอง เวียกก็บ่ได้เฮ็ดงานก็บ่ได้เฮ็ดนี่แหละจังว่าคนผู้เฒ่าเพิ่นใฝ่ฝันหา ทำบุญนะครับตักบาตรหยาดน้ำอยากพ่อเพิ่นนะ คันพ่อแล้วก็คันมันเป็นคือว่าเนี่ยก็สมมักสมผล แต่ว่าอีกดนเด้อบ่แม่นว่าปุ๊บปั๊บเดียวๆครับเพิ่นว่าลงมาแล้วบ่ทันดอกผมเบิ่งแล้ว แต่ว่าเพิ่นผู้ว่าลงมาแล้วก็อันนี้ก็ตำราไผตำรามันเนาะความเชื่อไผมันแต่สำหรับผมนี่กับเฒ่าพ่อทองศรีจันทร์เพ็ญนี่เราเว้าตลอดว่าเนี่ย มันเป็นจังซี่ล่ะครับ พอเบิดยุคภาษีอ่านครับเพิ่นหอบพ้นขึ้นไปพุ่นครับสวรรค์สันดุสิตเบิดโลกแปลนเป่าได้บัด โลกกับแปลนเป่าแล้วบัดนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับ อยู่จักห่วยหลายแสนกัปอยู่เด้ครับ ฟังเสียงบอกนะ หลายแสนกัป บาทนี่มันจังสิคอยหวนขึ้นมาคือเก่าเด้บาทนี่วันเดือนครับเคลื่อนบาทนี่เดือนปีก็ย้ายย่างไปได้บาทนี่บาทนี่โลกอ้างว้างที่ล่ะเหลือแท้แต่ดินเด้บาทนี่ยุคนั้น ตายเบิดสิ้นนะครับแท้บาทนี่บ่เหลือสามหมบ่สีเลย ตายเบิดสิ้น สูญเสียงบ่หลอว่าซั่นอีพอแล้วว่าแล้วฮอดวังหันบาทนี่มันสิมีตะเว้นอยู่เจ็ดหน่วย นะขึ้นมาเดี๋ยวนี้เขาก็เริ่มพ่อแล้วครับสองหน่วยสามหน่วยแล้วล่ะแต่ว่าท่านเขามาใกล้ ตามที่ผมฟังฟังมาพ่อแล้วพระอาทิตย์ก็ได้แต่ว่าท่านเขามาใกล้เพราะที่สร้างความร้อนได้ มันยังสิเบิดเด้ ว่าคนสิ้นไปซื่อเด้เอ่อสัตว์สิ้นไปบาดนี้สิ่งสลักหักพังต่างๆมันยังเหลืออยู่บาดนี่แหละครับพอดวงอาทิตย์ มาเจ็ดหน่วยนี่ครับผมเอ้ยสิเป็นจังไดวะเนี่ย ป่วยเป็นหนาเผาไหม้วุ่นวายเด้บาดนี่เออ น้ำทั่วค่าย ป่าใหญ่ๆที่มันมีน้ำมูกน้ำมันเช่นปลาเนี่ยครับเอ่อติมะมันว่าปลานุ่นเออ อันนี้แหละก็มีอีกปลาว่านหมู่เนี่ยน้ำมันหลายๆ พวกหมู่นี่ตายแห้งกอบไป หลังจากปลาเว้นครับมันมีเจ็ดหน่วยแล้วปั๊บมันเผาไหม้วุ่นวายไปน้ำทั่วค่ายเว้นนี่น้ำทั้งเบิดในโลกแห้งเหือดหนีหายเบิด ปูปลากระตายบาดนี้ นานโลกจังสิขึ้นคือเข้าบาดนี้ครับ เผาเบิดเสียงครับเหลือเพียงแต่ขี้เถ้าเด้ โลกฮ้อนเอาอยู่ห่วยเพิ่นว่าสองล้านหมื่นกับเพิ่นว่าซั่น ต่อจากหันมันสิมีลมลมเปรียบว่าตะเด้อ บาดนี้เพิ่นสิหอบเอาพระครับพุทธองค์ทั้งหานี่ล่ะครับ ลงมาสร้างโลกาโลกลุ่มครับ ตุ้มพี่น้องคือเข้าเก่าเดิมบาดนี้ก็เริ่มมาคือเก่าแล้วตั้งแต่พระกุกุสันโธลงมาบาทนี่ครับยุคนั้นก็ได้ แต่ว่าหลายล้านกับแล้วเดี๋ยว จังสีมีมา นี่โลกแว่นเป่าอยู่ตั้งโดนว่างเป่าอยู่ตั้งนานครับบ่มีหยังสิ่งมีชีวิต นี่แหละครับสาเหตุบาทนี่ครับ พ่อฮอดระยะ นานเท่าใดนานจนนับบ่ได้พุ่นละครับผมที่มีตกฝนตกแปะหนึ่ง นี่ แล้วก็ต่อไปก็เริ่มหลายขึ้นหลายขึ้นคือเก่าคือเกิดแล้วก็ตายตายแล้วก็เกิดอยู่จังซี่คือกันโลกก็คือกัน ฮอดยามมันก็ดับสลายไปซั่นอีพอว่าเออ นี่ล่ะ จากหันมาก็สิขึ้นมาหาพระกุกุสันโธคือเก่านะครับจากพระกุกุสันโธแล้วก็สิมีนะครับ พระพุทธโกนาคมโน แล้วก็ไม่อีกซ้ำพระกัสสโปนี่แหละครับกัสสปะนะก็บ่ไล่ละองค์พระโคดมคือเก่านะครับพระพุทธเจ้า นะครับพ่วมสีมุมเดียวเนี่ยพระโคดมก็ได้ บาทนี้ครับจังหอดทานสีอ่านอีกนะครับ หมุนตามการครับบกมากคือเก่าครับผม ต้นกกเงาครับร่วมเข้าหาพระองค์นี่ในยุคครับเรียกว่า พระตะกับ นี่แหละครับผมที่ไปที่มามันที่เวียนไปอย่างสั้น เบิดโลกภาษีอ่านแล้วไม่ใช่คนบุญบาดเนี่ยไปเกิดสวรรค์ บาดกาบมาสร้างไม่สมัยเนี่ยครับพระกุกุสันโธ เริ่มมาคือเก่าก็มาฮอดยุคพระพุทธเจ้าอีกคือเก่าวุ่นวายคือเก่าไฟมาไล่กันกับมาล่างคือเก่านี่แหละครับมันวนเวียนอย่างสี่ล่ะ ครับผมเข้าเข้า เบาให้ฟังบ่ได้เบาให้เสียได้ เอ่อความดีทั้งหลายทั้งมวลกันยกให้พ่อทองศรีจันทร์เพ็ญพ่อผมนี่แหละแล้วอุตส่าห์เก็บพบทอนไป คันเป็นไฟบ่ใหม่ผมที่มีเรื่องหลายๆอย่างอยู่ในต่อจากกันนี่ผมจำได้ก็มาเว้ามาคุย แต่ว่าเน้นเด้ใส่ครับดุลพินิจพิจารณานะครับผู้ใดก็อยากพ่ออยากเห็น เป็นจังไดเข้าเรื่องมันมีจังซี่ล่ะครับผมเอามือในเวลามันเบิดแล้วครับขอบบุญขอบคุณ พี่น้องทุกท่านเด้อ ผมนายสีน้ำลาก่อนมือนี้ก็สำบายดี สวัสดีครับ